สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายประชาชนค่ะรายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทยเพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียมนะคะดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะเรามาพบกันทุกวันเสาร์ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีท่านที่สะดวกรับชมทางโทรทัศน์ก็เปิดที่ช่อง 11 นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์หรือ NBT และถ้าไม่สะดวกอยู่หน้าจอโทรทัศน์ก็สามารถเปิดรับฟังการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทาง FM 92.5 MHz แล้วก็ AM 891 kHz ด้วยค่ะทุกๆสัปดาห์ก็จะมีเรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องจากทุก หัวระแหงของประเทศไทยนะคะที่ส่งเรื่องเข้ามายังศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาลรวมทั้งที่มายื่นร้องต่อนายกรัฐมนตรีเวลาที่ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนตามที่ต่างๆด้วยนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวของปัญหาภัยแล้งที่คนไทยต้องเผชิญกันมาตลอดระยะเวลายาวนานนะคะถึงช่วงหน้าแล้งทีไรก็จะมีเรื่องขอความช่วยเหลือกันมาในรูปแบบต่างๆมากมายค่ะวันนี้ตัวแทนรัฐบาลที่เป็นแขกรับเชิญมาตอบคำถามให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนั้นก็คือพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่กับดิฉันแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะวันนี้คงต้องขอเรื่องภัยแล้งโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่ามีเรื่องเดือดร้อนกันมากเหลือเกินศูนย์บริการประชาชน
ครับ
ข่าวตามหน้าสื่อมวลชนแล้วก็บางทีท่านนายกลงพื้นที่ก็มีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องภัยแล้งเยอะเลยนะคะท่านสังเกตปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นความเดือดร้อนมากขนาดไหนคะ
ครับใช่ ค่อนข้างหนักหนาเอาการอยู่ครับเพราะว่าขณะนี้ภูมิอากาศแปรปรวนไปทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
ของเราเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวภัยแล้งเดี๋ยววาตภัยพายุฤดูร้อน แหมสารพัดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันรุนแรงขึ้น
ค่ะ
ภัยแล้งเนี่ยกระจายทั่วส่วนมากจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน ก็ต้อง แก้ไขกันไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลชุดนี้โดยท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรกำชับเรื่องภัยแล้งยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ครับท่านนายกเนี่ยท่านเป็นห่วงภัยแล้งตั้งแต่ปลายน้ำท่วมแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางใต้ยังน้ำท่วมอยู่เลยทางเหนือก็เริ่มแล้งแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ใช้วิธีว่า ขณะนี้ประกาศภัยแล้งไปแล้วผู้ว่าประกาศไปแล้ว 19 จังหวัด
ค่ะ
ท่านก็ให้รัฐมนตรีนะฮะลงไปเป็นเจ้าของพื้นที่คนละ2 จังหวัด2 จังหวัด
แบ่งงานกันเลย
ครับให้
ค่ะ
ไปตรวจกันทุกพอว่างก็จะต้องไปตรวจกันละฮะ
ค่ะ
ผมก็2 จังหวัดเหมือนกันสกลกับร้อยเอ็ด
จังหวัดไหนคะ สกลนครกับร้อยเอ็ด
ครับผมไปทั้งร้อยเอ็ดทั้งสกลละแต่ไปเพียงจังหวัดละครั้งไปเที่ยวต่างๆยังไม่ทั่วนะเพราะแล้งกันอย่างสกลนี่ก็หลายอำเภอผมไปเพียง5
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
ก็ยังหลายอีกหลายอำเภอแล้วผมไปเลือกไปที่เรียกว่าจันแรงจัดๆก่อนครับ
หนักๆก่อน
แล้วก็ต้องรายงานท่านนายกตลอดด้วยครับ
ค่ะ
ท่านก็เอาคอยจี้อยู่ว่าได้อยากให้ ท่านกำชับว่าน้ำอุปโภคบริโภคอย่าให้ขาดนะฮะ
ค่ะ
คือน้ำกินน้ำใช้น้ำอาบ น้ำหุงข้าวต้มแกงต้องไม่ขาดนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเงี่ยหูฟังว่าที่ไหนขาดบ้างเดี๋ยวก็
คืออย่าให้มีเสียงบ่นเสียงร้องเรียนอย่างนี้เป็นอันขาด
ครับผมก็ได้รับเสียงบ่นจากที่โน่นที่นี่บอกกาฬสินธุ์บ้างอะไรบ้างก็ต้อง ก็โดยแต่ผมดูกำกับดูแล งานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ทางราชการเกี่ยวกับภัยพิบัติ
ค่ะ
ก็ผมก็เลยต้องดูหลายหลายจังหวัดก็พยายามหาให้ผู้ว่าไปหาให้เจอนะที่เขาออกข่าวก็ผู้ว่าก็บอกหาไม่เจอ
ค่ะ
ครับก็บางทีรายงานข่าวเข้ามาบางทีก็คนก็พูดกันไป
ค่ะ
เราก็พยายามจะไม่ให้ขาดเพราะว่า เราจะให้อบตแต่ละอบตเทศบาลแต่ละเทศบาลเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
หลักวันหนึ่งขนน้ำกันอย่างเดียวฮะ
ค่ะ
ขนกันจริงๆด้วยครับ
ค่ะ
ผมไปก็เห็นเขาขนกันอยู่ก็ยังไปช่วยเขาขนเลยฮะดูช่วยกันฉีดน้ำใส่ตุ่มใส่อะไร ก็คิดว่าไม่ให้ขาดครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังถ้าเดือดร้อนอีกจังหวัดมีรถอีก เตรียมไว้อีกหลายคัน
ค่ะ
สถานที่จะสนับสนุนถ้าเผื่อทางจังหวัดขาดแคลนทางกรมป้องกันภัย
ปพค่ะ
ป้องกันและ ปภเนี่ยครับสนับสนุนต่อฮะแต่ถ้าเผื่อ
คือมีแผนกันหลายชั้นทีเดียว
ครับ ถ้าเผื่อขาดเราจะจ้างรถจ้างอะไรทันทีจะขอยืมรถประปาอะไร ในกรุงเทพไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็มีแผนเป็นขั้นๆเนี่ยก็แต่ก็ขั้นแรกก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหนึ่งก่อนนะคะที่ทางทีมงานของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจปัญหาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เล่าให้ฟังนะคะปัญหานั้นมีหลายรูปแบบแต่ว่าทางรัฐบาลก็ได้วางแผนอย่างรอบคอบรัดกุมแล้วก็ช่วยกันเป็นเจ้าภาพหลายหน่วยงานด้วยกันทีนี้ไปดูที่อบต.ป่าคายค่ะอยู่ที่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ที่นั่นขอสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ2แห่งเพราะว่ามีปัญหาขาดแคลนน้ำใช้อย่างรุนแรงไปดูสภาพปัญหาที่นี่กันเป็นกรณีศึกษาและเดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบจากท่านรัฐมนตรีกันต่อค่ะ
ที่ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ ชาวบ้านประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงต่อเนื่อง โดยเฉพาะปีนี้ที่แล้งหนักกว่าทุกปี
ปัญหาหลักของที่นี่เลยก็คือ การขาดแคลนนะในเรื่องของน้ำที่ใช้ในการเกษตร และอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่และก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาลำพังนะโดยชาวบ้านหรือโดยท้องถิ่น นะครับ เพราะต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือและงบประมาณเป็นจำนวนมากครับ อย่างปีนี้เนี่ยนะครับนะฝนไม่ตกมาตั้งแต่ประมาณเดือน ตุลาคมนะครับ แต่สำหรับพื้นที่การเกษตรนั้น มีพื้นที่การเกษตรอยู่เพียง ในเขตชลประทานจริงๆซึ่งมีสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ย2สถานีเนี่ยประมาณ 2,000 ไร่ซึ่งเป็น เมื่อเทียบกับตำบลอื่นๆข้างเคียงเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยมีพื้นที่การเกษตรในเขตชลประทานเนี่ยค่อนข้างน้อยมากครับ
ก็รอฝนอย่างเดียวคือถ้าฝนไม่ตกก็ข้าวก็ตายแล้งค่ะ ปีไหนถ้าฝนดีก็คือว่าได้อะค่ะ แต่มันก็ไม่เต็มร้อยนะคะ เพราะว่าอย่างฝนตกนี่บางทีตกมากตกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากมันจะแล้งมากกว่าค่ะ ก็อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือตรงนี้มากเลยค่ะ
เดือดร้อนครับแบบว่าไง ไอ้ แบบหุงหากินมันน้ำก็ไม่มีการใช้น้ำอาบน้ำอะไรมันก็ลำบากหน่อย มันก็ต้องใช้แบบประหยัดประหยัดหน่อย ถือกระทิง10 ถัง 10 ถังละ200 บาท ได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ มันก็หมดแต่ร้อนๆอย่างนี้ด้วย อยากวิงวอนให้ นายก ช่วยเหลือหน่อย พวกผมก็แย่แล้ว <laughs> คน หาเช้ากินค่ำรับจ้างกันทุกวัน
หน่วยงานท้องถิ่น จึงยื่นจดหมายต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อร้องของงบประมาณสนับสนุน การสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า เพิ่มเติมอีก2แห่ง เพื่อเร่งแก้ปัญหา ความแห้งแล้งในพื้นที่
ครับในช่วงที่ครม.สัญจรนะครับนะฮะ เราได้ขอนะฮะเข้าไปทางครม.เนี่ย ในพื้นที่วังปรากฏนั้นเราต้องการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพิ่มเติมอีก2สถานีคือในพื้นที่เขตหมู่ที่1และพื้นที่เขตหมู่ที่9ซึ่งมีพื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์จากการเกษตรตรงนี้ประมาณ 4,000 ไร่ แล้วไอ้สิ่งที่จะได้รับเนี่ยนะครับนะสิ่งที่จะได้รับเนี่ยนะคนจะอพยพนะไปต่างถิ่นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงนะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งอันที่สองเนี่ยสภาพสังคมที่เกิดความขัดแย้งจากกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับนะที่เคยได้รับประโยชน์จากสถานีสูบน้ำนะอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้รับนะถ้าได้รับความช่วยเหลือนะก็จะเป็นความเท่าเทียมกันนะของประชาชนภายในเขตเดียวกัน นะครับหวังว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ชาวบ้านร้องขอเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับนะอยากให้รัฐบาลเร่ง นะครับ ที่จะมาดำเนินการนะตามคำร้องขอตามความต้องการนะครับของประชาชนของที่นี่ครับ
นั่นก็คือเพียงหนึ่งปัญหาของเรื่องของภัยแล้งแล้วก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะคะที่อบต.ป่าคายท่านลงพื้นที่ไปด้วยในคราวครม.สัญจรอุตรดิตถ์ตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะ
ครับ ครับวันที่ 20 21 มกรา
ที่นั่นเดือดร้อน ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นความเดือดร้อนมากขนาดไหนคะและอย่างข้อร้องเรียนอย่างเงี้ยขอโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำอย่างนี้จะมีความเป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้นะฮะเพื่อความรอบคอบนะฮะไอ้อย่างเรื่องที่ร้องเรียนมานี่เราก็ได้ส่งไปที่กระทรวงเกษตรแล้วนะฮะกระทรวงเกษตรก็ได้ตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
สรุปว่าก็ส่งมาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อ๋อค่ะ
อุตรดิตถ์ ท่านผู้ว่าการอุตรดิตถ์ทราบว่ากำลังสำรวจอยู่คือกรณีอย่างเงี้ยเราจะต้องไปดูก่อนประชาชนเขาร้องว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ดีเนี่ยถูกต้องไหมเราพอคือเราเป็นราชการเนี่ย ผู้ว่าก็จะต้องเอาทางกรมชลเอาทางด้าน
คงต้องปรึกษาหลายฝ่ายค่ะ
เกี่ยวกับผู้สำรวจหลายฝ่าย ครับว่าวิธีไหนที่ถูกต้องที่ควรจะดีที่สุดประหยัดที่สุด ใช้ได้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือขอมาบอกขอสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอาจจะเป็นอย่างอื่นแทน
ในกรณีนี้ ครับอาจจะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนก็ได้อาจจะเป็นการลักน้ำหรืออะไร
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ที่สูงเราอาจจะทำลำรางเลยก็ได้นะ
ค่ะแต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนใช่ไหมคะต้องไปรอข้อมูลก่อน
อันนี้ ครับครับ แต่ ก็ต้องฟังนะฮะว่าประชาชนคงจะมองเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้ใช้ไฟฟ้าดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก็ขอให้ทาง ชั้นต้นครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์
จังหวัดอุตรดิตถ์เขารวบรวมข้อมูลซึ่งคิดว่า จะเขาจะเสนอแนะมาว่ามันควรยังไงที่ถูกต้องและดีที่สุด
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะชาวอบต.ป่าคายค่ะที่ได้ร่วมกันร่างหนังสือแล้วก็ส่งข้อมูลมายังศูนย์บริการประชาชนนะคะก็ตอนนี้เรื่องถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ส่งต่อไปยังพื้นที่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็คงจะ
ไม่สิ้นหวังครับไม่สิ้นหวังมีความหวังครับครับ
มีการรวบรวมข้อมูลส่งมามีความหวังนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ยืนยันณวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและถ้ามีความคืบหน้ารายการของเราก็จะมารายงานความเคลื่อนไหวให้ทราบกันต่อไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งของประชาชนจากอีกหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ
ครับ
เชื่อหรือไม่ ประเทศไทย ติดอันดับโลก อันดับที่ 88 จาก 176 ประเทศทั่วโลก ทุจริตคอร์รัปชัน ต้นทุนที่เกาะกินการพัฒนาประเทศ
แปะเจี๊ยะ
โกงกิน แบ่งเค้ก
ฉ้อโกง เก็บส่วย รับใต้โต๊ะ
รับสินบน
ซื้อเสียง
ใต้โต๊ะ
ทำผิดให้เป็นถูก
ขี้โกง
เล่นพรรคเล่นพวก
แป๊ะเจี๊ยะ
สร้างความโปร่งใส ประเทศไทย ไร้คอร์รัปชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการจดหมายประชาชนค่ะ วันนี้เป็นปัญหาเรื่องของภัยแล้งที่พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่เดือดร้อน และผู้ที่เป็นตัวแทนรัฐบาลมาตอบคำถาม แล้วก็ไขข้อข้องใจในวันนี้ก็คือท่านพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ จดหมายฉบับแรกของช่วงนี้บอกว่า ขออ่างเก็บน้ำมาจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ เขียนที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยบอกว่าราษฎรที่นั่นได้รับความเดือดร้อนในการทำการเกษตรฤดูแล้งค่ะ เพราะว่าไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ ไม่มีที่กักเก็บน้ำพอฤดูฝนก็ท่วมไร่นาเสียหมด พอฤดูแล้งก็แล้งหมดนะคะ เคยติดต่อไปทางราชการ ทางกรมชลประทานก็มาดูพื้นที่แล้วก็ให้คำตอบกลับมาว่าเป็นเขตติดต่อกับเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย
ครับ
เรื่องก็เลยถึงแค่นั้น
ครับ
ชาวบ้านก็ยังคงเดือดร้อนอีกแล้งนี้บอกทนไม่ได้แล้วเลยขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล
ทางท่านประชาชนก็ได้บอกมาแล้วว่าไปดูแล้วมันสร้างไม่ได้เพราะเข้าใจติดอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าเมื่อกั้นเขื่อนแล้วมันจะไปท่วมป่า
ค่ะ
ป่าก็คงอาจจะเสียพื้นที่ป่าไอ้ทางป่าอุทยานแห่งชาติก็คงจะ ต้องป้องกันเพราะมีกฎหมายว่าต้องดูแลนี่มาทำให้น้ำท่วมป่า
ค่ะ ค่ะ มันก็หน้าที่เขาที่ต้องหวงป่าค่ะ
ก็จะไม่ยอม ครับ ครับก็คงจะทำตรงนั้นไม่ได้
ค่ะ
ถ้าลักษณะนี้เท่าที่ผมดูอย่างนี้นะครับผมคิดว่าจะต้องระดมเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งกรมที่ดิน ไปดูที่ว่ามีที่สาธารณะอยู่ไหมเราจะทำที่ตรงไหนดีกรณีเนี้ยต้องช่วยละแต่ต้องให้ผู้ว่าเขาเป็นแม่งาน เขาจะเรียก แต่ละฝ่ายละฝ่ายเชิญมาดูกัน
ค่ะ
แล้วก็มาปรึกษาหารือกัน
ค่ะ
ประชุมกันสักไปดูแล้วก็ปรึกษาดูปรึกษาสัก 2-3 ทีก็สรุปได้ว่าควรจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
หาที่ดินข้ออันเนี้ยต้องสำคัญรู้สึกจะเป็นปัญหาที่ดิน
ค่ะ
ว่าจะไปทำตรงไหนทำเขื่อน
ค่ะ
หรือจะขุด เป็นบึงเป็นสระอะไร
ค่ะ
ก็ไว้เก็บน้ำอะไรแต่อะไรฤดูแล้งฤดูน้ำหลาก
ฤดูหลากค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ใช้ในฤดูแล้ง
ฤดูแล้งค่ะ
ก็คงอย่างนี้แล้วก็สรุปปัญหาขึ้นมา
ค่ะ
นะครับก็คงต้องทำในทำนองนั้นครับ
ค่ะ ฉบับต่อไปมาจากอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะอยากจะของบประมาณทำแก้มลิงเพราะว่าก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะคะพื้นที่ตำบลห้างฉัตร และตำบลเวียงตาลเกือบ 20,000 ไร่ค่ะท่านคะ
ครับ
บริเวณนี้สูงมากกว่า 20 เมตรทำให้ไม่สามารถไปรับบริการน้ำจากโครงการชลประทานกิ่วลมกิ่วคอหมาได้ ปกติก็ไปใช้น้ำจากลำน้ำแม่ตาลซึ่งลงมาจากเทือกเขาขุนตาลแต่ก็อย่างว่ามันก็ไม่มีระบบใช่ไหมคะก็เป็นน้ำธรรมชาติหลากก็ท่วม
ก็ไหล ไหลไป
แล้งก็แห้งอะไรอย่างนี้ไปนะคะทีนี้ก็เลยบรรดาราษฎรรวมตัวกันทั้งสองตำบลนี้นะคะไปสำรวจพื้นที่รับน้ำเพื่อเก็บไว้ใช้ทำการเกษตรในหน้าแล้งแล้วก็มีมติทำกันบ้านมาอย่างดีค่ะ
อ่าอ่าครับ ครับ
ทำกันบ้านมาไปดูพื้นที่ว่าแผนที่บริเวณนี้คือพื้นที่ที่ต้องการน้ำที่บอกว่าเป็น2ตำบลตรงนี้นะคะ
ครับแล้วทำแก้มลิงตรงไหนฮะ
แล้วก็ทำกันบ้านอีก ค่ะทำกันบ้านอีกว่าพิกัดที่เขาอยากจะทำก็คือบริเวณวงกลมสีเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือทำกันบ้านมาให้ประกอบการพิจารณาว่าจะช่วยเหลือได้ไหมอย่างไร
อ่า ครับ ครับ
ค่ะก็มีแผนที่ประกอบมาด้วยแบบนี้
ครับ
ถ้ามาละเอียดแบบนี้น่าจะดูแลง่ายหน่อยไหมคะ
น่าจะเร็วน่าจะเร็วนะฮะไปสำรวจตาม guideline นี้
ค่ะ
นะฮะก็ถ้ามันเป็นไปได้ก็รัฐบาลก็จัดงบประมาณให้
ค่ะ
นะฮะก็อย่างนี้น่าจะเร็ว
อย่างนี้น่าจะเร็วทำกันบ้านมาอย่างดี
นะฮะแสดงว่ามีความรู้แล้วก็มีอะไรได้เสร็จ
ค่ะ
บอกพิกัดอะไรเสร็จ
ค่ะ
ครับอย่างนี้ดีครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้แนะนำเลยไหมคะว่าใครที่ต้องการให้ได้รับความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยมีข้อมูลแน่นๆมาเนี่ยมันจะทำให้ดูแลง่ายขึ้น
งานเร็วง่ายขึ้นแล้วก็ไป มันง่ายขึ้นนะครับ
ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็จะเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงก็แล้วแต่ท่านประธานกลุ่มเกษตรกรผู้ทำนาเทศบาลตำบลห้างฉัตรก็รอคำตอบนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เรื่องถึงท่านรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็อีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือท่านปลอดประสบท่านดูแลกบออยู่เรื่องนี้น้ำท่วมแก้มลิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะได้นำเสนอให้ท่านปลอดประสบว่าอย่างเงี้ยโครงการอันนี้ห้างฉัตรนี่เขาทำดีควรจะไปรีบดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านขากำลังจะเรียนถามเรื่องที่ว่ารัฐบาลมีโครงการแล้วก็ตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่ทีเดียวเรื่องกบอที่ท่านกล่าวถึงเนี่ย
ครับ
มันดูทั้งท่วมทั้งแล้งทั้งการจัดการน้ำทั้งระบบทั้งประเทศไม่ใช่เหรอคะ
จริงจริงๆเนี่ยดูเฉพาะน้ำท่วมฮะแต่ว่า
น้ำท่วมเป็นหลัก
เนื่องจากระยะหลังเนี่ย ก็เป็นมีวิธีป้องกันน้ำท่วมด้วย ก็เลยมีการโครงการปลูกต้นไม้800 ล้านกล้ามหาราชินี
ค่ะ
นะก็มีบานปลายออกไปเพราะการปลูกต้นไม้นี่ช่วยซับน้ำได้แล้วก็มีโครงการอีกต่างๆถ้าพูดเรื่องกบอต้องเล่าอีกยาวให้ท่านปลอดประสบท่านเป็นคนแม่งานอยู่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่อย่างน้อยรัฐบาลก็ดูแลทั้งระบบ
ทั้งระบบพยายามจะมันแก้น้ำท่วมอย่างถาวร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะได้ คลายข้อข้องใจกันไปหลายข้อแล้วนะคะแต่ยังคงมีจดหมายค้างอยู่ก็มีทั้งจากจังหวัดขอนแก่นขอฝนเทียมนะคะแล้วก็มีการขอให้แก้ไขความแห้งแล้งแบบถาวรมาจากมหาสารคามเป็นต้นนะคะครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไม่ว่าหนูจะเดินทางไปที่ไหน หนูจะเห็นโครงการก่อสร้างต่างๆมากมาย ผู้ใหญ่บอกว่า เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเรา อีกมุมหนึ่ง ผู้ใหญ่บอกว่า ประเทศไทยเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการต่างๆ ทุกยุค ทุกสมัย
ทุจริตคอร์รัปชัน ต้นทุนที่เกาะกินการพัฒนาประเทศ สร้างความโปร่งใส ประเทศไทย ไร้คอร์รัปชัน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการจดหมายประชาชนค่ะ จดหมายฉบับนี้มาจาก ตำบลลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ขอฝนเทียมค่ะท่านรัฐมนตรี เพราะว่าตอนนี้อำเภอพลอำเภอแวงน้อยอำเภอหนองสองห้องขอนแก่น3อำเภอแล้งหนักเลยข้าวแห้งตาย เพราะว่านาข้าวเกิดภาวะขาดน้ำลำห้วยไม่ต้องพูดถึงแห้งหมดเลย ก็เลยขอฝนเทียมค่ะ
ครับฝนเทียมนี่จะทำฝนเทียมได้เนี่ยมันต้องมีความชื้นพอสมควร
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทุกแห่งต้องการฝนหมดครับ ถ้าเผื่อทำได้ก็ทำทันทีปรากฏว่า
ค่ะ
ภูมิอากาศไม่อำนวยให้ทำฝนเทียมเลย
ค่ะ
ยกเว้นแต่เทวดาเขาทำมาเองมาพร้อมลมโดยหลังคาเปิดหมด
โอ้ค่ะ
มีมาทั้งพายุฤดูร้อน
ค่ะ
ก็มีฝนเหมือนที่ลำปางที่เชียงรายนั่นแล้วแต่เขามาเอง
แบบนั้นก็ไม่ต้องการอีก ค่ะ
แต่ว่า โดยทั่วไปแล้วก็ผมได้คุยกับท่านปลอดประสบ แล้วก็คุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะฮะเฉพาะเรื่องนี้ผมบอกช่วยผมเป็นตัวแทนให้อยู่แล้วนะถ้าท่านที่ประสบภัยแล้งทั้งหลายเนี่ยผมไปขอฝนเทียมแทนท่านแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ก็
อากาศไม่เอื้อ
ไม่อำนวยความชื้นไม่เพียงพอที่จะทำฝนเทียมแต่ถ้าเผื่อ
ค่ะ
ทำได้เขาทำทันทีฮะเขาจ้องอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
หน่วยทำฝนเทียมของกระทรวงเกษตร
อย่างนี้แปลว่าทุกจังหวัดที่แล้งเนี่ยอยู่ในข่ายที่มาพิจารณาว่าถ้าอากาศเอื้ออำนวยความชื้นในอากาศเหมาะสมนี่ทำทันทีเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ทำทันทีเลยครับเขาจ้องอยู่เลยฮะ เขา
มีรายชื่อมีอะไรต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีหน่วยจ้องระวัง ครับมีหน่วยจ้องระวังคือหน่วยทำฝนเทียมก็จ้องที่จะทำให้เลยครับ
ค่ะฉบับต่อไปมาจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านคะเป็นกลุ่มผู้ทำนาปีที่เดือดร้อนบอกเดือดร้อนจริง <laughs> บอกเดือดร้อนจริงคือทุกข์มากถึงบอกเดือดร้อนจริงเดี๋ยวจะว่า เดือดร้อนไม่จริงนะคะบอกนี่คือภัยแล้งมากๆเลยฝนทิ้งช่วงทำนาไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเลยตอนนี้หนี้สินท่วมกันหมดแล้วนะคะเคยยื่นเอกสารเพื่อประกอบการขอความช่วยเหลือจากเกษตรอำเภอแล้วปรากฏว่าเกษตรอำเภอประกาศยกเลิกการช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่ได้เสียหายทั้งหมด 100%
อ๋อครับ
นั่นหมายความว่าบางทีคนไม่ถึง 100% แต่เขาก็เดือดร้อนมากเงี้ยค่ะก็เลยจะร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้ทางการมาตรวจสอบพื้นที่ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เลยต้องลงนามร่วมกันมา กลุ่มหนึ่งทีเดียวค่ะ ค่ะจากที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านคะ
ก็เป็นเรื่องบอกว่าทำนาปี
เงื่อนไขเป็นยังไงคะ
นี่ปกติฤดูแล้งนาปีจะไม่เสียหาย เพราะว่านาปีได้เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่เดือน
ค่ะ
ธันวา
ค่ะ
ก็น่าจะเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาสะสมแล้วพอมีหนี้ท่วมหนี้มันก็คงจะพอกพูนอะไรทำนองนี้หรือเปล่าคะท่านคะเพราะข้อมูลก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก
ที่บอก ครับ ก็มีสองทางหนึ่งขอให้แจ้งมาใหม่
ค่ะ
นะว่าเป็นรายละเอียดคืออะไรเหมือนกับไม่ได้การเหมือนกับต้องการ
ต้องการ
ค่าเสียหาย
ใช่ค่ะเหมือนกับต้องการค่าเสียหาย
เงินชดเชย
หรืออาจจะชดเชยหรืออาจจะคลายกฎที่บอกว่าเกษตรอำเภอไปดูแล้วบอกไม่ได้ช่วยไม่ได้ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสีย
100% อย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะต้องช่วยเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่า
อันนี้อาจจะมีปัญหา สตึกผมจะให้ ทาง
เกษตรจังหวัดไหมคะที่จะต้องด
ให้เกษตรูจังหวัดอำเภออะไรเนี่ยลงไปรายงานขึ้นมาอีกทีครับ
ค่ะ สุดท้ายท่านมีอะไรที่จะเน้นย้ำ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้คะสำหรับรายการจดหมายประชาชนซึ่งท่านผู้ชมก็ดูอยู่กันทั่วประเทศ
ทางรัฐบาลตั้งใจจริง มีทุกข์ร้อน อาจจะฟังไม่ทั่วถึงอย่างกรณีหลายๆที่คนได้ร้องเรียนมาอย่างศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าร้องเรียนเบื้องต้น แจ้งแล้วไม่ได้ผลก็มาที่ศูนย์
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้นะฮะรัฐบาลของนาย ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ใส่ใจครับแล้วก็จะรับฟังจะแก้ไขปัญหาให้ทุกคนเพื่อประชาชนจะได้มีโอกาสที่จะได้ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาตอบจดหมายในรายการจดหมายประชาชนในวันนี้ขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลาของรายการจดหมายประชาชนแล้วนะคะพบกันทุกวันเสาร์ในเวลาอย่างนี้ค่ะ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะคะและท่านก็ยังคงสามารถส่งข้อร้องเรียนข้อเดือดร้อนและจะดีที่สุดเลยถ้าท่านเก็บข้อมูลข้อเท็จจริงในพื้นที่มาประกอบการพิจารณาให้ละเอียดนิดนึงนะคะทางผู้ที่รับผิดชอบก็จะได้นำไปสานต่อแล้วก็ลงไปตรวจสอบจะได้มีขั้นตอนที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการช่วยเหลือทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ฮอตไลน์สายด่วนตู้ปน1111แล้วก็จุดบริการประชาชน1111ทำเนียบรัฐบาลเราก็ประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการตลอดทุกวันเสาร์เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ